สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับส่วนทาง Channel YouTube ก็การเอาเป็นการเอาคลิปไลฟ์สดนะครับมานำเสนอ เสิร์ฟท่านทุกเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ถ้าเป็นทาง Channel YouTube น่าจะเป็นเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะเผลอแป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็มาดูรีวิวเลขที่น่าสนใจซึ่งเลขวันนี้นะครับเป็นเลขที่ ผมมองว่ามันเป็นเลขที่ เรียกว่าอะไร <laughs> มันเป็นเลขที่ ขอ น่าจะท้ายเดียวกันกับเลขเมื่อวานน่ะนะครับก็คือหกหนึ่งแต่ว่าด้านหน้าไม่เหมือนกันน่าจะขอคนขอน่าจะคนเดียวกันนะ ถ้าคุยเข้าใจไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวคุยขออนุญาตแชร์นะครับ ไปยังชั้นเรียนเนาะ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับก็คือ อ่าหกเก้าหกหนึ่งเนาะประกอบด้วยเลขแค่สองคู่นะเพราะว่ามีเลขซ้ำก็คือหกเก้าเก้าหกนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับใครอยากดูพื้นฐานของเลขคู่นี้นะครับก็ย้อนกลับไปที่ ก็ย้อนกลับไปที่ เรียกว่าอะไร ที่ที่เลขเดิมนะครับเลขคู่เดิมที่คุยทำไว้แล้วนะครับหรือใครอยากจะดูเลขสามตัวนะครับซึ่งเลขสามหกเก้าหกเนี่ยครูเอกไม่มีนะเพราะว่าจะเป็นให้ไปดูเลขคู่ได้เลยส่วนถ้าเป็นเลขเดี่ยวนะครับหนึ่งหกเก้าเก้าหกหนึ่งเนี่ยทำไว้แล้วนะครับสามารถกลับไปดูได้แยกเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนที่ผมจะเข้าไลน์เนี่ยก็มี ทาง ไลน์ครับทักกันเข้ามาทางไลน์ว่าครูเอกครับมีกลุ่มนี้หรือยังนะครับก็ยังไม่มีนะครับพอยังไม่มีเนี่ย ก็เลยเรียกว่าอะไร <laughs> ก็เลยแนะนำว่าไปดูเลขสามตัวแล้วมันประกอบร่างกันดูรอไปก่อนนะเพราะว่าเอ้ยเลขนี้ไม่มีคนขอรอยาวเลยนะครับเพราะคิวมันอีกแปดเดือนนะเพราะเลขสี่ตัวเนี่ยคุยแบบสลับที่ปุ๊บคุยก็ ทำให้เลยอ่ะนึกออกใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมันก็จะเรียงยาวไปนิดนึงนะครับถ้าใครไม่อยากรอก็กลับไปดูเลขคู่เอาเลขคู่มาประกอบกับเลขสามตัวอะไรนี่ดูรอไปก่อนนะครับ <laughs> ก็แนะนำแบบนี้เพราะคิวยาวมากแต่คุยทำแน่นอนผู้เอกจดไว้ทุกกลุ่มที่ขอเข้ามานะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็มาเข้าสู่รีวิวกันนะครับ ครูเอกตั้งชื่อกลุ่มเลขนี้ว่านะครับสวยสะพรั่งมั่นใจเพราะเมื่อวานพอครูเอกเห็นปุ๊บ กลุ่มเลขก่อนหน้านี้เออเป็นเลขเดียวกันน่าจะขอมากลุ่มเดียวกันก็เลยเปลี่ยนจากการเอาด้านหน้า มาตั้งชื่อเป็นด้านหลัง นึกออกไหม จากเออเมื่อก่อนเอาด้านหลังมาตั้งชื่อเปลี่ยนเป็นด้านหน้ามาตั้งชื่อบ้างส่วนใหญ่ที่ด้านหน้ามาตั้งชื่อเกี่ยวกับพวกบุคลิกการดึงดูดแรงดึงดูดที่คนเข้าหาเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยครูเอกก็จะตั้งชื่อประมาณนั้นซึ่งกลุ่มนี้ก็ใช่นะครับครูเอกตั้งชื่อว่า สวยสะพรั่งมั่นใจนะครับก็นี่แหละก็บุคลิกของคนหกเก้าหกหนึ่งแล้ววันนี้ก็มีมีอ่าเรียกว่ามี มีปมมีปมมีเหตุเข้ามาทักทายกันในชั้นเรียนนะครับมาแบ่งปันความรู้กันในไลน์กลุ่มของชั้นเรียนเราว่าโอเคเลขแบบนี้มันจะเป็นสนงเสน่ห์อะไรยังไงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับครูเอกนะ อันนี้ครูเอกให้ให้มุมมองก่อนว่า เลขทุกเลขมันมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าเสน่ห์แบบเนี้ยเราจะเขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์แต่ละแบบอะแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันไง นึกออกใช่ไหมมันอาจจะไม่เหมือนเราอย่างเช่นกลุ่มวันนี้เป็นหกเก้าหกหนึ่งเนี่ย ก็เป็นสวยสะพรั่งดูแลตัวเองดีอย่างเงี้ยก็แบบอืมคนอาจจะชอบเพราะมันแบบเออมันเป็นความสวยความมั่นใจการดูดีการแต่งตัวเก่งอะไรพวกนี้มันอาจจะ ชอบในแบบนี้แต่บางคนอาจจะชอบนิ่งๆเงียบๆน่ารักอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับหรือบางคนอาจชอบสนุกสนานเฮฮา คือแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องดูเจ้าชะตาที่ใช้เลขนั้นเป็นหลักในเวลาเราจะทำนายหรือเราเวลาจะแบบ มองเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นไม่ไม่ไม่ต้องไปขัดกันว่าเอ้ย ไอเนี้ยเลขนี้ไม่ใช่สายเสน่ห์มันไม่มีเสน่ห์หรอกก็ไม่แน่ไงคนเขาอาจจะไปชอบแนวสไตล์แบบเงียบๆก็ได้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่งตัว เฉยๆแต่ดูดีอ่ะนึกออกใช่ไหมเออแบบนั้นก็ได้ครับเพราะนั้นเราไม่ต้องไป เอ่อเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปฟิกว่ามันจะต้องเป็นแนวเดียวนะครับมันแล้วแต่สิ่งที่เขาแสดงออกซึ่งกลุ่มนี้อันเนี้ยตามสไตล์เลขเสน่ห์เหมือนกันเพราะหนึ่งดูแลตัวเองดีแต่งตัวดี โหนี่สวยหล่อเนียบเลย ทรงเนียบมากแล้วก็มีการคือเป็นคนชอบแต่งตัวเลิศหรูอลังการอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนมีเลขนี้นะไม่ว่า พื้นฐานบุคลิกหน้าตาจะเป็นอย่างไรแต่เราสามารถบอกได้ว่าคนนี้เขาแต่งตัวเก่งมาก สายแฟชั่นแล้วก็สายแต่งตัวเนียบเลย นะครับเสื้อผ้านี่ต้องรีดต้อง คือมันต้องอินเทรนด์อ่ะแล้วก็มันต้องดูดีอ่ะอืมดูสวยสง่าแบบอย่างที่ผูยบอกมันสะพรั่งเลยถ้าผู้หญิงก็แบบสวยสะพรั่งเลยนะครับ ซึ่ง ไอ้เสน่ห์ประมาณเนี้ยเสน่ห์แบบสายดึงดูดทางการแต่งกายดูมั่นๆอย่างเงี้ย มันก็มีสองมุมไงมุมแรกก็คือเอ้ย ใครเห็นปุ๊บโหสวยขนาดนี้จะกล้าจีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็มีสไตล์แบบนี้กับเออถ้าแบบนั้นใครเห็นก็ชอบเข้าหาอะไรเงี้ยก็มีแต่ถ้ามันดูสวยสะพรั่งมากๆไงมันอาจจะไม่กล้าเข้าไงบางทีนะเออก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าใครชอบ รู้ว่าเสียงต้องขอลองอะไรเงี้ยครับสายนี้ก็ <laughs> อาจจะอาจจะเออตรงแนวก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่านี่คือด้านหน้า แล้วก็อีกเรื่องก็คือ ถ้าเป็นเรื่องของ แบบงานบริการงานที่เกี่ยวกับงานที่แบบต้อนรับคนอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีนะเขาเป็นคนที่ดูดูน่าเชื่อถือในมุมของงานบริการอ่ะเออเห็นปุ๊บเราเห็นโอ้ยเนี่ยคนนี้ต้องบริการดีแน่เลยแต่งตัวดีมากอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรเท่าไหร่ นะครับ อ่ะโอเคนี่คือด้านหน้านะด้านหน้าของสี่ตัวหน้าคราวนี้เรามาดูสี่ตัวท้าย แนวคิดเมื่อวานหกหนึ่งเราดูไปแล้วข้อหนึ่งเมื่อวานเนี่ยได้พูดคุยกับหนึ่งท้ายนะครับเมื่อวานได้พูดคุยกับ ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนในในในคอร์สส่วนตัวนะครับ เลขท้ายหนึ่งเนี่ยตกลงใจร้อนหรือเปล่า <laughs> เอออธิบายแบบนี้นะครับเลขหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้าถามว่าร้อนแบบฉุนเฉียวอ่ะไม่ใช่ แต่ถ้าร้อนแบบ ประมาณว่า คือเขาเป็นตัวของเขาอย่างนั้นน่ะ ถ้ามีคนมาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาเป็นน่ะเขาจะไม่ยอม เขาจะหืม ไม่เอาเลย อาการแบบเนี้ยแบบ ฉุนแบบมาเปลี่ยนชั้นน่ะอันนี้ฉุนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นแบบ เอ่อคล้ายๆกับว่า มาเปลี่ยนแต่ว่าก็คือให้แนวทาง ว่าเออเนี่ยมีแนวเนี้ยที่นายก็ชอบอยู่นะเออก็เป็นเข้ากับนายได้นายลองดูไหมเขาจะเก็บไปคิดนะ นึกออกใช่ไหมแต่เขาจะไม่ได้แบบว่าต่อต้านอะไรขนาดหนักหรือว่าโกรธที่มาทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงไม่คือคุณต้องมีเหตุผลกับเขาอ่ะ กับคนเลขหนึ่งอ่ะ แล้วเขาจะโอเค ในบั้นปลายแต่ถ้าคุณแบบไปหักดิบเลยเนี่ยคนนี้โกรธเลยล่ะ <laughs> ไม่ชอบอะไรที่มันดู แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเปลี่ยนนะอันนี้ไม่ได้ไม่ชอบ นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนตัวเวลาจะตัดสินใจอะไรเขาเด็ดขาดไง ต้องแบบนี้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 ถ้าแบบต้องต้องไปแข่งกับใครเนี่ยโอ้โหก็เอาเอาลงยากเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วคราวนี้ไอ้คำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยมันมองได้หลายมุมนะในมุมแรกเนี่ยก็คือเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองก็ต้องการแบบนี้ก็ฉันเป็นแบบนี้ข้อเด่นมันก็คืออย่างเงี้ยมันมีความชัดเจนแต่ถ้าข้อด้อยคือมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรยากเนี่ยนึกออกใช่ไหมครับแล้วมันจะร้อนหรือเปล่า ก็อยู่ที่ว่า ไอ้ไอ้ความเห็นแก่ตัวมันจะเห็นแก่ตัวมากแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าณจังหวะนั้นเจ้าชะตาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะ ผมมองเรื่องของความดีงามเป็นหลักนะ ถ้าคนดีอ่ะก็คงไม่เห็นแก่ตัวครับแต่แค่เขามีหลักเกณฑ์ของเขาว่าฉันจะทำแบบนี้เขาจะมีเหตุผลไปให้คนอื่นเสมอว่าฉันเป็นคนแบบเนี้ยฉันต้องการทำแบบเนี้ย เท่านั้น ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรขอเหตุผลได้ไหม เออมันจะคุยกันง่ายนะครับนึกออกใช่ไหมเพราะคนคนนี้ก็จะแบบเขามีแนวทางเขาชัดเจนแบบนี้ก็เหมือนกับแบบอ่ะผมจะเลือกอันเนี้ยสมมติว่าผม อยากกินข้าวกะเพราร้านนี้ไม่มี ถ้าเกิดว่าคุณหาให้พอผมกะเพราหมูให้ผมได้เนี่ยผมชอบกินกะเพราหมูคุณหากะเพราหมูให้ผมได้เนี่ยผมก็จะกิน แต่ตอนนี้ร้านไม่มีกินไม่ได้เดี๋ยวผมไปกินร้านอื่นนะครับ เนี่ยก็คือถ้าแล้วคนคนขายบอกว่า ถ้าเกิดคนขายบอกว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปซื้อของซื้อของอะไรได้แป๊บเดียวไม่นานไม่นานอะไรเงี้ย เขาก็เขาก็กินนะนึกออกใช่ไหมเขาจะไม่ได้แบบอารมณ์ร้อนแบบโอ๊ยไม่กินเว้ยไปอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นอันนี้คือคนดีๆไงแต่ถ้าเกิดคนไม่ดีก็แน่นอนร้านนี้มีก็เดินออกเลย ไม่ต้องไปอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม นึกภาพอาการอารมณ์ของคนเลขหนึ่งออกใช่ไหมเออประมาณเนี้ย นึกออกใช่ไหมครับเออเราก็ดูเทียบว่าเราเราโอเคแบบนี้หรือเปล่านะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกเมื่อวานคุยไปแล้วแต่ไอสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะถ่ายทอดยังไง และเมื่อวานก็คุยกันต่อว่ามันดู soft ลงไหมหกหนึ่งเนี่ยผมมองว่าก็ดู soft กว่าถ้าเกิดว่าเลขอื่นมันไปทางหนักอย่างเช่น หนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยเป็นเจ็ดหนึ่ง เป็นหนึ่งหนึ่งหรือเป็นแปดหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็หนักแต่หกหนึ่งก็ดู soft จากเลขหนึ่งมาก็ดู soft ลงแต่ว่าไอ้หกหนึ่งอ่ะมันมักจะเป็นลักษณะของการตัดสินใจอะไรที่มันดูดีที่สุด ชอบแบบเนี้ยแล้วขอให้มันดีที่สุดนะ อืม เออมันอาจจะกลายเป็นตึงมากขึ้นก็ได้หมายถึงว่าจะเอาแบบเนี้ยที่มันดีที่สุดด้วย <laughs> แต่ว่ามันก็หมายถึงว่ามันก็ตัดเรื่องที่แบบเออไม่เอาเอาที่อันไหนที่มันมีข้อผิดพลาดก็ตัดออกตัดออกตัดออกไง อืม อย่างอ่ะสมมติมีเสื้ออยู่สามตัวไปซื้อดูร้านพวกนี้ก็ขอซื้อมันเป็นสีเดียวกันรุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเขาก็จะจับมาดูว่าเอออันไหนมันดูเออ เย็บเย็บอะไรดูอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมอืมเขาก็จะเลือกที่ดีที่สุดแต่เขาก็เลือกนะก็เลือกจากไอ้เสื้อสามตัวนั่นแหละ เนี่ยคนเป็นคนตัดสินใจประมาณเนี้ยเลยถูกมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดละออมองอะไรเป็นขั้นเป็นตอนคือเขากำลังมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะในมุมของครูเอกนะครับส่วนตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าเนาะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้า คราวนี้แนวทางของเขาจะเป็นแนวทางที่สมมุติเขาอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเขามีความชัดเจนแบบนั้นแต่เขาสามารถสมมุติว่ามันมีหลายๆอย่างให้สมมุติว่าเส้นทางที่มันมี เส้นทางที่เขากำลังจะเลือกสมมุติว่าเขาอยากจะได้เสื้อตัวนี้แล้วเสื้อตัวนี้มันมีหลายห้าง เขาก็ไปทุกห้างเอาราคาที่ถูกที่สุด สมมุตินะเอาราคาที่ดีที่สุดแล้วก็ตัวเสื้อผ้านั้นดีที่สุดเขาเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นตัวเองในมุมมองที่ว่าถ้าเกิดว่าช่องทางจะออกไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเอ้ยมันมีขายที่ไหนบ้างไปนี่ไปนี่ไปเข้าไปทุกที่ก่อน เขาจะไม่ไปแค่ที่เดียวแล้วจบ <laughs> เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนคนนี้เวลาตัดสินใจทำอะไรก็มักจะมองภาพกว้างๆก่อน หรือมองให้มันครบรอบด้านก่อน หลากหลายมาก นะครับ แล้วเขาค่อยๆมาจบที่เดียวว่าโอเคมุมมองเขาค่อนข้างจะกว้าง ถึงแม้จะมีความชัดเจนในตัวเองก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่ลงมือทำแล้ว เขาจะทำให้มันโอเคแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด นะครับ แล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือข้างหน้าเขาเป็นเลขหก พอเป็นเลขหกปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเขาทำงานอะไรพวกนี้นอกจากจะมีแนวทางที่หลากหลายแล้วเขายัง การที่มีหกหนึ่งมีความชัดเจนก็จริงแล้วก็ทำสิ่งที่ดีสุดแต่ว่าจะไปถึงจุดหมายด้วยวิธีการไหนเขาสามารถ create มันออกมาได้เยอะๆหลายทางแล้วสุดท้ายเวลาที่คนจะเห็นหรือวิธีการที่เขาทำ เขาจะทำมันด้วยลักษณะของการที่ทำให้มันออกมาดูดี ดูสวยดูภาพดี ทำได้คือทำได้อย่างน่าประทับใจ อ่าแล้วทีเด็ดของเลขนี้ก็คือเขาทำแบบนั้นได้เรื่อยๆครับ เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยแบบ เออเขาไม่ค่อยแบบว่าทำชิ้นเดียวแล้วจบหรือว่าทำต่อไปทำเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำแบบ ครั้งเดียวจบหรือขอไปทีอ่ะ ขอผ่านนี่แม่เขาทำได้เรื่อยๆทำแบบนั้นทำแบบเดิมถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวานที่ผมบอกว่าทำด้วยใจใช่ไหมห้าสามอ่ะอันนี้มันเป็นหกเก้าพอเป็นหกเก้าปุ๊บมันทำได้เรื่อยๆมีใจไม่มีใจก็ทำได้เพราะเคยทำมาแล้ว นึกออกใช่ไหมครับมันก็ทำได้เรื่อยๆทำได้เรื่อยๆแล้วทำออกมาดูดีด้วย นะครับคนเลขนี้สำหรับตัวเอกถือว่าชอบไหมชอบนะ มีแนวทางที่ชัดเจนไม่พอแถม ทำอะไรก็ได้ที่มันทำได้เรื่อยๆอ่ะอืมเขาเป็นมนุษย์มดงานที่ดีเลยนะยิ่งถ้าเป็นลูกน้องอ่ะเราเห็นมันเป็นหกหนึ่งเราคิดว่ามันแบบเอ้ยไอ้พวกนี้มันนั่นนู่นนี่แต่พอข้างตรงกลางวิธีการทำงานเขาแบบทำได้เรื่อยๆไม่มีหยุดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะป้อนงานอะไรที่มันดูเป็นลำดับเป็นขั้นตอนที่เขายอมรับได้นะ คือถ้าคนเนี้ยเราเอาเขาไปวางในตำแหน่งที่ในตำแหน่งองค์กรอ่ะในตำแหน่งที่เขาถนัดหรือเขาชอบอ่ะเขาจะทำได้ดีมากแล้วเขาทำได้เรื่อยๆมันเป็นการ เหมือนเราเอาเขาไปเป็นฟันเฟืองใส่ปุ๊บตรงเนี้ยโหงานนี่เดินยาว ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเลขนี้วิธีการทำงาน แต่ข้อด้อยคือมันต้องเข้าใจเขาหน่อย เขาอาจจะเขาไม่ได้เป็นคนเยอะนะแต่เขาเป็นคน เป็นคนที่ประมาณว่าเฮ้ยมันต้องประมาณเนี้ยอืมมันต้องแบบเนี้ยนะครับสเปคอย่างนี้ก็ต้องแบบนี้แหละมันจะได้ไม่มีปัญหาระยะยาวนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับเออ เป็นคนประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า ตรงกับตัวเองอ่าก็โอเคไป <laughs> แต่ถ้าไม่ตรงก็ลองมองเลขอื่นก็ได้ครับประกอบกันอ่านี่คือด้านหน้ากับด้านหลังของเลขกลุ่มนี้นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องเสริมเรื่องของการเงินมีหกเก้าปุ๊บอันนี้ผมเชื่อว่าที่ขอมาส่วนหนึ่งก็น่าจะมองว่าหกเก้าเพราะมันเป็นเลขที่แบบโดนอวยมาว่าไม่ได้โดนอวยดิโดนมองในมุมลบว่าเลขนี้เงินรั่วใช่ไหมแล้วก็หกหนึ่งเป็นเลขที่ถูกมองว่าเก็บเงินดีที่สุด มาอยู่ด้วยกันแล้วเอาหกหนึ่งไปต่อท้ายมันจะเก็บได้ไหม ในมุมมองครูเอกนะคุณมีเลขอะไรมันก็สะท้อนเรื่องนั้น สมมติคุณมีหกหนึ่งคุณจัดการการเงินได้ดีอ่ะคุณก็มีเรื่องนี้หนึ่งเรื่อง คุณมีหกเก้า คือคุณแบบเป็นข้อแบบหามาใช้ไปหามาใช้ไปไม่ได้เด่นเรื่องของเก็บเก็บเงินกูก็มีหนึ่งหนึ่งแต่เขาเนี่ยหกเก้ามีสองเลขก็เป็นสองหนึ่ง นึกออกใช่ไหมสองต่อหนึ่ง พอเป็นสองต่อหนึ่งปุ๊บ ก็เท่ากับคุณอาจจะใช้จ่ายมากกว่าที่จัดการได้ เพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองครูเอกก็คือ มันดักไม่ได้ไม่มีดักไม่มีจับไม่มีกั้นถ้าคุณไม่อยากให้สิ่งนั้นมันโผล่ออกมา ไม่ว่าจะน้อยจะมากนะครับคือมันอาจจะมีพอมันอยู่ด้านหน้ามันอาจจะมีผลน้อยกว่า หรือว่ามันสะท้อนความชัดเจนได้น้อยกว่าหกหนึ่ง แต่ก็ยังมีอยู่ดี ถ้าไม่อยากให้มันมีหรือมีการใช้จ่ายที่แบบ หามาใช้ไปไม่อยากให้มีเรื่องนี้ คุณต้องไม่มีเลขนี้ อันนี้คือมุมมองคุณคือถ้ามีอันไหนมันต้องมีอันนั้นอ่ะ <laughs> ถ้ามีสิ่งไหนย่อมเป็นสิ่งนั้น ไม่ไม่ใช่แบบว่า มีโป๊ะมันนี่มันปิดแล้วอีกเรื่องนึงหายไปเลยไม่มี คุยมองว่าไม่มีมันแค่มันมีหลายด้านขึ้นมา อ่าคุณก็ทำใจยอมรับไปซะว่าโอเคมันไม่ได้ไปดักกันนะแต่แค่มันก็เหมือนกับว่าเราอ่ะ บริหารจัดการการเงินที่เข้ามาหรือออกไปให้พอให้เรียกว่า ให้มันไม่ได้เกินมากเกินไป แต่ถามว่ามันปิดอยู่เลยไหมไม่อยู่ครับยังไงคุณก็ต้องใช้เพราะคุณมีเลขนั้นอยู่มันก็ต้องมีต้องมีเหตุให้ใช้ถูกไหม เออนั่นแหละเพราะนั้นถ้าเป็นการเงิน เอางี้ดีกว่าหกเก้ามันหาเงินเก่งมากเต็มสิบผมให้ยี่สิบอ่ะ หกหนึ่งก็เก่งนะเออเพราะฉะนั้นเลขเนี้ยหาเงินได้เก่งมากส่วนการจัดการการเงินเมื่อกี้ที่เราชั่งน้ำหนักดูเต็มสิบให้สักหกหรือเจ็ดละกัน เพราะฉะนั้นถ้าเฉลี่ยแล้วคุยให้ประมาณแปด แปดถึงเก้า นึกออกใช่ไหม ถ้าให้มันเต็มสิบแค่แค่เต็มสิบให้แปดถึงเก้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในมุมมองการเงินแต่ก็คงไม่ให้แบบแต่เรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้หาพีคมากๆแบบเลขแปดเยอะๆหรืออะไรพวกเนี้ยแต่คือมันเป็นเลขหกอะยังไงมันก็ต้องหาได้อยู่แล้ว นะครับแต่ถามว่ามันสามารถเอาหกหนึ่งมาปิดแล้วมันอยู่เลยไหมมันไม่อยู่หรอกครับ ในมุมมองกูเองมันไม่อยู่หรอก <laughs> มันต้องมีใช้บ้างแหละคนเราอย่างน้อยก็ปัจจัยสี่ใช่ไหมเออมันก็ต้องมีบ้าง นะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องการเงินก็พิจารณาดูแต่หาเก่งนะหาเก่งมากๆนะครับอ่ะต่อไปเรื่องของความรัก ช่างเลือกอีกแล้วเนี่ยช่างเลือกคือถ้าเป็นบุคลิกภายนอกอ่ะดูดีดูสวยดูหล่อใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจเขาเป็นคนช่างเลือกนะถ้าเขาได้เป็นคนเลือกเองอ่ะคู่นะอยู่ได้ยาวๆแต่ถ้าคนอื่นมาเลือกเขาเนี่ยแล้วเขายอมรับนั่นแสดงว่าคุณน่ะแบบคล้ายๆว่าคุณก็ตรงสเปคเขาแล้วแหละเป็นคนที่ประมาณว่าถ้าไม่ตรงตรงสเปคก็ไม่เอาประมาณนี้ครับ <laughs> แต่ถ้าตรงสเปคแล้วคบกันได้อ่ะก็อยู่ยาว เออนั่นแหละเขาเป็นคนช่างเลือกแต่ถ้าตรงสเปคก็โอเคแต่ถ้าไม่ตรงก็อาจจะจีบกันนานหน่อยนะครับหรือไม่แน่เขาอาจจะไม่ชอบคุณเลยก็ได้นะ อ่า นี่ก็สำหรับเลขนี้คือเพราะส่วนหนึ่งบางคนบอกว่ามันจะแบบจะแต่งงานช้าแต่งอะไรพวกเนี้ย มันก็เกิดจากการที่เขาเลือกครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองมันก็ต้องอย่างนั้นแหละนะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเขาจะเลือกทำไมประมาณเนี้ย อืมเนาะเพราะนั้น ก็ถ้าตัวเองเป็นสไตล์แบบนี้ในของเรื่องของความรักก็โอเคถ้าอยากเลือกอยากให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็โอเคครับถือว่าตรงแนวแต่ถ้ามองว่าเฮ้ย ไม่ได้อะเราเหมือนปิดกั้นตัวเองเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเยอะเกินไปงั้นไม่ได้เราคนไม่เข้าหาอันนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ไปมองเลขอื่นนะโอเคนะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านสำหรับเลขกลุ่มนี้แล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ